ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เด็กธรรมนัสถึงกับเวอร์ค่ะ รีบหนีหน้าหลังคารมมาเอง ใส่เสื้อผู้ใหญ่เนวิน ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบสนามกอล์ฟเขาใหญ่ เรียกได้ว่าไม่กล้าสู้หน้าหรือว่ายังไงไม่รู้นะคะ ธนดลลงพื้นที่ตรวจสอบสนามกอล์ฟญาติอนุทิน รีบขอตัวกินข้าวหลังคารมบุกมาเอง ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะ นายธนดล สุวรรณฤทธิ์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งตำรวจสอบสวนกลางเข้าตรวจสอบที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอปากช่อง หลังจากพบว่าอาจจะมีการออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบ และมีกลุ่มทุนบุกรุกสร้างแหล่งท่องเที่ยว โดย1ใน3แปลงที่ดินที่เข้าตรวจสอบวันนี้นะคะ ก็คือสนามกอล์ฟของครอบครัวนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ โดยจุดหมายแรกที่คณะของนายธนดลเข้าตรวจสอบบ้านตะเคียนงามตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวรีสอร์ท และก็มีบ้านพักจำนวนหลายหลัง เปิดให้บริการได้มาประมาณ 3 ปีกว่า มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งในที่แรกนี้นะคะ ทางด้านของนายธนดลระบุว่าเบื้องต้นพบข้อมูลว่ามีอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเกี่ยวข้องกับการครอบครอง ก่อนจะมีการซื้อขายเปลี่ยนมือสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ค่ะ
ว่ามันเป็นอะไรยังไงครับพี่ เจ้าของนี่เคยเป็นอดีตข้าราชการกรมที่ดินจริงไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็น
ครับผมเป็นนักธุรกิจธรรมดาเนี่ยแหละครับ
อ๋อเป็นนักธุรกิจชื่ออะไรอ่ะพี่
ใช่ครับ คุณอะไรนะเดี๋ยวต้องถามน้องนะครับ
อ้าวพี่เป็นเจ้านายพี่ไม่รู้จักชื่อครับโทรได้ไหมโทรเปิดโฟนนะดูเลย
ครับผม
ต่อมาที่จุดที่ 2 ค่ะ ตรวจสอบสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในตำบลโป่งตาลอง โดยนายธนดลระบุว่าเจ้าของถือครองถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าจุดที่เข้าตรวจสอบมีโฉนดที่ดิน อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กว่า 2,000 ไร่ เบื้องต้นพบว่าเป็นการออกโฉนดที่ดินจากเอกสารนค3 ซึ่งเป็นที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคอง แต่กลับตรวจพบว่าเป็นโฉนดที่ดิน พบพื้นที่ขยายเพิ่ม หรืองอกจากเขตนิคม หรือนค3 แล้วทับซ้อนกับเขตสปก.
ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะตรวจสอบอย่างละเอียดและอาจจะนำไปสู่การเพิกถอนโฉนดหากพบว่ามีการออกโฉนดไม่ถูกต้องและจุดที่ 3 จุดสุดท้ายนะคะก็คือสนามกอล์ฟของครอบครัวนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะซึ่งมีทางด้านของนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะสมาชิกพรรคภูมิใจไทยมาร่วมสังเกตการณ์ค่ะโดยใส่เสื้อทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ของนายเนวินชิดชอบเข้ามานะคะพร้อมทั้งนายชนินแก่นหิรันทนายความสนามกอล์ฟซึ่งนายคารมเนี่ยก็ได้โต้ตอบเอาไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะว่าสนามกอล์ฟแห่งนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับนายอนุทินแต่ว่าเป็นของครอบครัวพร้อมทั้งซัดกลับอย่างชัดเจนค่ะ
ที่โดยชอบธรรม ในการที่จะอธิบายว่า คุณธนดลนี่เป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตร ในการตรวจสอบโฉนดที่สปก.ที่ออกโดยไม่ที่จะอาจมีการออกโฉนดทับซ้อน ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายก็เห็นการทำงานก็ชื่นชม แล้วก็ไม่ได้ไปขัดขวางอะไร ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยก็มั่นใจว่าท่านหัวหน้าพรรคเนี่ย จริงๆแล้วสนามกอล์ฟ ชาญวีแลนโชนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านอนุทินนะ เป็นของครอบครัวแล้วผมก็เชื่อว่าไม่มีอะไรที่จะไปปรากฏในเอกสารเป็นชื่อท่านอนุทินเพราะว่าทางกฎหมายนี่ก็ท่านก็ต้องรู้ว่าการเป็นหุ้นส่วนอะไรมันออกอยู่แล้วอันนี้ก็ประเด็นนี้ส่วนประเด็นที่คุณธนดลพาดพิงผมนี่แหละ ผมเป็นทนายความนี่35 ปีนะก่อนมาเป็นสส แล้วก็ทำหน้าที่ในสภาหลายปี เข้าใจในฐานะที่มาตรวจสอบแต่เราก็ โดยปกติผมจะไม่พาดพิงคนอื่นจริงๆคุณธนดลพาดพิงหัวหน้าพรรคผมนี่ผู้เสียหายเยอะแยะนะแต่เป็นสิทธิ์ของท่านท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านก็อภัยได้เราเป็นนักการเมืองต้องอดทน ผมมาวันนี้ก็มาถูกต้องแล้วมาสังเกตการแต่ประเด็นอยากเรียนอย่างนี้ครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเราต้องคำนึงถึงความถูกต้องคำนึงถึงกฎหมายว่าเรื่องการเพิกถอนมันมีกฎหมายรองรับกรมที่ดินเขายืนยันว่าถูกต้อง มันเป็นเรื่องของหน่วยงานอย่างที่ท่านชนินทนายความอธิบายประเด็นมีว่ามาพาดพิงผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขามีตำแหน่งอะไรผมรู้เพียงแต่ว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ในกระทรวง ถึงจะไม่มีคำสั่งว่าจะไปออกเขตเพื่อจะเชื่อมโยงกับหน่วยงานในงานนี้เราก็เคยถาม ว่าจะไปสั่งหน่วยงานอื่นเขาได้ไหมโดยที่ผมเรียนรู้มา ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินจะไปสั่งหน่วยงานอื่นไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่นอกกระทรวงที่ปรึกษารัฐมนตรีมันได้เฉพาะกระทรวง สิ่งที่เขาไปขอให้มีคนนั้นส่งเอกสารคนนี้มาพบเนี่ย โดยหลักเราไม่น่าได้นะเพียงแต่ว่าเวลาเขาพูดเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าเขาสั่งได้หมด อันนี้เป็นเรื่องที่ก็ต้องขออนุญาตที่จะพูดนิดนึงเพราะเขาพาดพิงชื่อผมซึ่งก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะนักการเมืองต้องอดทนแต่ประเด็นก็คือว่า ใจคนนี่มันรู้ว่าคุณตรวจสอบเรื่องนี้เพราะอะไร
ทั้งนี้นะคะทางด้านของผู้สื่อข่าวภาคสนามได้เปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ผู้สื่อข่าวจำนวนมากเนี่ยหันไปสัมภาษณ์ทนายความที่มากับนายคารมเพียงชั่วครู่และจะกลับมาสัมภาษณ์นายธนดลอีกครั้งเกี่ยวกับการโต้แย้งแต่ว่ากลับไม่มีใครพบตัวแล้วค่ะเมื่อติดต่อไปยังผู้สื่อข่าวนะคะก็ถึงกับงงค่ะเพราะว่านายธนดลเนี่ยอ้างว่าออกมากินข้าวโดยที่สื่อเนี่ยไม่มีใครรู้นะคะว่าไปตอนไหน
อ๋อผมยืนตรงนี้เขายกมือหวัดดีผมอยู่ผมก็หวัดดีเพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้อง รุ่นลูกนะลูกผมนี่34แล้วคุณณดลนี่รุ่นน้องรุ่นลูกนะ แสดงว่าผมนี่แก่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้เดินเข้าไปพูดคุย
อ๋อไม่เป็นไรไม่มีอะไรต้องไปโกรธกันแต่เราก็ผมก็ยกมือไหว้ธรรมดาให้เกียรติกันอ่ะให้เกียรติกันเพราะว่าเคยไม่ได้คุ้นเคยแต่รู้จักว่าเป็นนักกฎหมายไฟแรง คนหนุ่มไฟแรงไฟแรงบางทีมันก็บางทีนะไม่รู้ไหม้ใครบ้างไหม้ตัวเองบ้างอะไรบ้างไม่รู้กัน ครับ
ก็เรียกว่าหนีหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะนายคารมเนี่ยก็กล่าวอย่างดุเดือดถึงนายธนดลผ่านสื่อทั่วประเทศนะคะบอกว่าผมชื่นชมเข้าใจในการทำงานที่นายธนดลบอกว่ามีเจตนาปกป้องที่ดินสปก.และทวงคืนที่ดินสปก.เพื่อนำที่ดินไปให้เกษตรกรนั่นแหละนายอนุทินชาญวีรกูลพร้อมให้ตรวจสอบตามกระบวนการของกฎหมายแต่อย่ามาเลือกปฏิบัติหรือกล่าวหาแบบมั่วๆและคลุมเครือซึ่งวิธีการทำงานที่ทำอยู่ในขณะนี้ทำให้สังคมเข้าใจว่าคนที่มีที่ดินอยู่บริเวณดังกล่าวดูเป็นคนผิดไปแล้วขออย่ามาทำตัวเป็นศาลนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีทั้งความรู้ความสามารถมีความอาวุโสมีสถานะทางสังคมนายอนุทินนั้นมีชื่อเล่นว่าหนูไม่ได้ชื่อหมูจนทำให้ต่อมาค่ะทางด้านของนายธนดลนะคะก็ต้องติดต่อขอโทษนายอนุทินค่ะแม้ว่าจะออกมาโพสต์ Facebook ต่อนะคะว่าเป็นการขอโทษตามมารยาทเท่านั้นก็ตามค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ